อ่าสวัสดีครับผมเสือสวยเสวยนะครับ เดี๋ยว ก็วันนี้ผมก็จะเริ่มทำเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับว่าเออจริงๆแล้วข้าวเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงนะครับข้าวเปลือกก่อนที่มาเป็นข้าวสารเนี่ยเราทำอะไรเกิดกระบวนการอะไรบ้างนะครับก็ไล่ตั้งแต่ตอนแรกนะครับเรา มีการตรวจข้าว นะครับผ่านการตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาลง นะครับเขาจะเรียกเป็นการลงข้าวนะครับ ขั้นตอนการลงข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลงข้าวนะครับ นะครับข้าวที่ได้จากชาวบ้านก็จะ ลงข้าวในลักษณะนี้นะครับอัดวิดีโอหน่อยครับ <laughs> นะครับ <laughs> โอเค นะครับข้าวเปลือกก็จะมีการ ปาดกระสอบแล้วก็ เทลงนะครับนี่ก็เป็นข้าวเปลือกข้าวหอมมะลิ นะครับจากบ้านไหนเนาะครับ
ไม้กรครับผม
ไม้กรนะครับข้าวสวยครับข้าวสวย นะครับไม้กรอำนาจเจริญ นะครับ นี่ครับคนลงก็แข็งแรงนะครับ ไม่หวั่นใช่ไหมครับน้ำวุฒิ
ครับผม
<laughs> นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการลงข้าว นะครับ ข้าวที่ได้ นะครับเนี่ยข้าวเปลือกที่ได้ นะครับก่อนที่เราจะลงเราก็จะมีกระบวนการที่จะมา วัดความชื้นวัดอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้พอเราวัดความชื้นเสร็จนะครับข้าวที่ ความชื้นที่มันแห้งนะครับก็คือสิบสี่นะครับ แต่ทีนี้ก็จะมีบางบางลูกค้านะครับที่มันไม่แห้งก็คือเกินสิบสี่ขึ้นไปเนี่ยบางทีเราต้องมาอบอีกทีนึง อย่างของผมก็จะเอามาที่โรงอบอีกทีนึงนะครับอบเพื่อที่จะให้ข้าวมัน แห้งแล้วเราก็จะได้เก็บ ได้อย่างมีคุณภาพนะครับข้าวก็จะได้ไม่มีกลิ่นแล้วก็ มีเมล็ดที่สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่เรา รับข้าวเปลือกมาจากชาวบ้านนะครับเขาเรียกขั้นตอนการลงข้าวนี่แหละครับ เอาข้าวมาเก็บไว้นะครับตัวนี้เป็นข้าวที่เป็นความชื้นสิบห้าอยู่นะครับผมก็เลยเอามา แยกไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการอบข้าวให้ข้าวมันแห้งก่อนเราถึงจะเก็บได้อย่างมีคุณภาพอีกทีหนึ่ง นะครับวันนี้ก็คงมี ประมาณนี้ก่อนนะครับในขั้นตอนการรับข้าวเข้ามาข้าวเปลือกหอมมะลิเข้ามานะครับรับจากชาวบ้านเข้ามาแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับพอ เดี๋ยววันต่อไปผมก็จะ เล่าให้ฟังว่าข้าวเปลือกพอแห้งแล้วเนี่ยเรามีการจัดเก็บยังไงแล้วก็มีการ นำไปปรับปรุงนำการไปสียังไงนะครับเทคนิคการสียังไงให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพแล้วก็ ถึงมือผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นขั้นตอนที่นี่แหละครับเรามีการตรวจข้าวรับข้าวเข้ามา เพราะว่าข้าวเปลือกที่เราได้รับเข้ามาเนี่ย นะครับมันก็จะ มันก็เป็นขั้นตอนการติดกระดุมเม็ดแรกอะครับ ถ้าเม็ดแรกมันดีนะครับ เม็ดต่อไปมันก็ถูกต้องนะครับ ดังนั้นขั้นตอนนี้การตรวจรับข้าวเข้ามานะครับ แล้วก็มีการ จัดเก็บที่ดีนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากนะครับ เป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ว่าข้าวมีกระบวนการเป็นมาอย่างไรนะครับ จะได้ให้ทุกคน ได้รู้ด้วยว่า เออจริงๆข้าวข้าวเนี่ยมันมายังไงที่เราเห็นแพ็คเราพร้อม ทานแล้วเนี่ยมันมายังไงนะครับ มันก็มีหลายขั้นตอนนะครับผม วันมันเท่านี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ เสือสวยเสวยครับผม